อ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะเติมไวนะคะ แถมมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และรับเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย บอกเลยเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ อยู่กับเซฟนะคะ ไปบาซี่กับเกม CookieRunKingdom ค่ะ วันนี้เซฟมีทั้งหมด สาม ทีมนะคะ มาลงในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ ระดับ Infinity ซึ่งค่อนข้างยากไหมยากมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็จากที่อ่าได้ลอง survey มานะคะ ทั้งลองเล่นเอง แล้วก็ลองมีอ่าดูไกด์นะคะ บางส่วนแล้วก็มาบิวในส่วนของ artifact ให้มันตันนะคะ ก็คือจะเป็นออกมาทีมนี้ค่ะ ทั้งหมดนะคะ มีสองอ่ามี สาม ทีมด้วยกันนะคะ ทีมที่ สาม จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่เนี่ยเซฟจะมาสำรองนะคะ ในกรณีที่ด่านที่เจอแวมไพร์เซฟไม่ไหวอ่าเซฟก็จะเอาทีมที่สามนะคะ มาสู้แทนเนาะเพื่อไม่ให้ทีมหนึ่งทีมสองเนี่ย โดนแวมไพร์กัดตัวแตกไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนท็อปปิ้งอื่นๆนะคะ ทุกคนสามารถดูประกอบได้เลย หรือจะดูช่องท้ายคลิปก็ได้นะคะ เพราะจะพาไปดูบิสกิตด้วยเนาะอันนี้จะเป็นคร่าวๆนะคะที่เซฟใช้งาน ส่วนทีมนี้นะคะที่เป็นคุมตีไวนะคะ ลงตัวไหนบ้างก็จะลงในส่วนของน้อง ลินเซอร์นะคะ กับตัวของแคมเมเร่ลินเซอร์เนี่ยนะคะจะเน้นให้มันเก็บ stack ไวๆเนาะเลยทำให้โจมตีปกติเนี่ยเข้ามามีส่วนนะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นในส่วนของลดความเสียหายล้วนให้เขาเนี่ยยืดอึดเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยโดนกัดแล้วก็หายหรือโดนตัวไหน skill ก็ตามนะคะ ถ้าเกิดโฟกัสที่ตัวของลินเซอร์ก่อนลินเซอร์จะตัวแตกนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่านะคะ ส่วนทีมที่สามนะคะ ก็จะเน้นเป็น damage ธาตุน้ำหรือตัวไหนที่เป็น damage ที่สุดของเราทุกคน ทำไว้เลยนะคะ ประมาณนี้ให้ตัวของกัปตันคาเวียเนี่ยได้ skill จ่าย skill ไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ หลักๆแล้วเนาะเซฟก็จะพยายามนะคะ ใช้เป็นทีมที่หนึ่งยาวๆเลยนะคะ โดยโดนัทเนี่ยนะคะ มันมีคุณสมบัติเนาะจากที่เซฟไปอ่านเนี่ยก็คือจะมีลดพลังป้องกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของสาบนะคะ ให้เป็นโดนัทเนี่ย สองถึงสาม วินาที ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถหน่วงเวลาให้เราได้ดีมากๆในกรณีที่เราเนี่ยรอนะคะ ราชินน้ำแข็ง ตัวฮิวเพื่อนๆจะใช้เป็นตัวของอ่ ตัวอื่นก็ได้ที่มันเพิ่ม cri หรือตัวไหนก็ได้ที่เอ่อที่เพื่อนชอบใช้นะคะ ซึ่งเซฟเนี่ยจะเลือกตัว heal มาหนึ่งตัวก็คือจะเป็นในส่วนของ Snapdragon เพราะหนึ่งมันไม่โดน damage อ่าสองนะคะคือมันมีพวกอ่าโล่พลังชีวิต หรือมันมีพวกอ่าลดความเสียหายตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของพลังโจมตีที่มีเข้ามานะคะเซฟก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถนะคะที่จะใช้เป็นอ่า Rockstar ก็ได้เช่นกันนะคะ เออมันใช้ได้แบบหลากหลายแบบเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆที่จะเลือกใช้ จะเห็นนะคะว่ามอนเนี่ยเวลาโดนราชินีอ่าน้ำแข็งเนี่ยแช่ปุ๊บเนี่ยมันจะแบบว่าสลายหายไปหมดเลยนะคะ คือราชินีน้ำแข็งเซฟพยายามบิวให้มันแรงที่สุดนะคะ artifact ก็ ยี่สิบ บวกเนาะสิบ บวกก็ได้นะทุกคนนะคะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีราชินีน้ำแข็งเลเวลเท่าไหร่ปลุกพลังเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของจำนวนดาวเนาะแล้วก็เลเวลนะคะค่อนข้างมีผลมากๆเลยค่ะ คือถ้าเราใช้เซตแรกนะคะอ่าปกติเราใช้เซตแรกแล้วก็จะมีตัวของเฟตตูชิเน่แทนโดนัทใช่ไหมเวลาเราผ่านเนี่ยในส่วนของ master นะคะ หรือ expert ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็อ่าเล่นได้เรื่อยๆเลย ถ้าเกิดเราผ่านตรงนั้นอะเรียบร้อยนะคะ แบบผ่าน ครบจบ ยี่สิบ ระดับอะไรอย่างงี้นะคะ จบลำดับ จบด่านเลยนะคะ แล้วคือเป็นการพิสูจน์ว่าโอเคราชินีน้ำแข็งแรงแล้วเนี่ย เรามาลองลง Infinity ดูทุกคนนะคะ มันก็น่าจะลงได้เหมือนกัน เพราะว่าของเซฟเนี่ย ไป test จากการลงพวกระดับก่อนถึง Infinity แหละก็คือ Master Expert ว่าราชินีน้ำแข็งเนี่ย damage พอไหมอ่าถ้ามันสามารถจบได้ในตัวมันเองนะคะ ก็อ่ามาลองลงตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน แนะนำว่าให้ลองลงเถอะ ต่อให้มันได้แค่ ห้า wave เนี่ย มันก็จะเป็นแต้มให้กับเรานะคะ ทุกคนดีกว่าไม่ได้ลองลงเลย แต่ถ้าไม่พ้น สี่ wave นะคะ มันจะคืนตั๋วให้เราเนาะ คือพูดง่ายๆว่าลองได้เลยเต็มที่เลยทุกคนนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่เลย โอเคค่ะนี่นะคะ คือ pattern จะเป็นแบบนี้เลย คือใช้โดนัทก่อน ตามด้วยตัวของจอมโจรคุณธรรมมะม่วง แล้วก็ราชีน้ำแข็ง ส่วนตัวของ Snapdragon cooldown มาเมื่อไหร่กดทันทีนะคะ เพราะว่าเซฟเนี่ย cooldown มาปุ๊บเซฟก็กดเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เออบางทีมันฮิวไม่ทันนะคะ มันฮิวกระตึงนึงนะคะ อ่าเหมือนแมตช์นี้ค่ะ ถ้าเราเจอแวมไพร์ตรงนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเคยลองเล่นไปทีหนึ่งว่า เฮ้ยทีมหนึ่งเราไม่ไหว ทีมสองเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน ให้เราไปใช้ทีมสามนะคะที่เซฟเซตไว้ แล้วก็อ่ะเล่นทีมสามให้ตายไปเลยเนาะ พอตายปุ๊บเนี่ย อ่ามันจะทำให้เราต้องไปเลือกทีมนะคะ มาใช้เราก็ค่อยกลับไปเป็นทีมหนึ่งแล้วก็มาตีตัวของแวมไพร์ก็ได้ หรือจะแบบมาเลือกเป็นทีมที่สองเพื่อตีแวมไพร์อย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบใช้สองทีมผสมกันเนาะทุกคน อันนี้ของเซฟทีมหนึ่งยังได้ทีมสองยังไหว อ่านะคะ มันก็เลยทำให้ผ่านมาได้เนาะ ของเพื่อนๆก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ลองทีมสามก่อนแล้วมากดทีมสองดูนะคะ อ่าแล้วก็เอ่อพอเป็นพวกช่วงเคลียร์มอนเนี่ยก็กลับมาเป็นทีมหนึ่งค่ะยาวๆเลย แล้วก็พูดง่ายๆนะคะ คือถ้าเจอ wave ที่เป็นบอสคุกกี้ก็ค่อยกลับไปใช้เป็นทีมสองนะคะ แต่ว่าใช้ทีมหนึ่งก่อนเนาะ ถ้ายิ่งมีพวกลูกกระจอกที่เป็นแบบ monster เยอะๆนะคะ อยู่ในด่านที่เป็นบอสคุกกี้เนี่ย ใช้ทีมหนึ่งให้เคลียร์พวกลูกน้องตรงนั้นก่อน แล้วก็ค่อยเอาทีมสองเนี่ยมาใช้งานนะคะ อ่ะเดี๋ยวทุกคนลองดูเนาะอันนี้นะคะ เคลียร์ได้เลยเป็นลูกกระจอกนะฮะ ชึบ อืม อ่าเซฟพยายามฮิวเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้น้อยเช็คก่อน อ่ะตรงนี้เห็นไหมมันมีลูกกระจอกเยอะนะคะ โดนัทไปนะคะ จอมโจรมะม่วงนะคะราชีน้ำแข็ง แช่แข็งปึ้งนะคะ อ่า ตัวของเราจะโดน damage ไม่ได้เยอะมาก พอลูกกระจอกเหลือน้อยแล้วเนี่ย เราไปใช้ทีมสองนะคะ ในการเคลียร์พวกบอสแทน อ่าตัวลินเซอร์นะคะ ใครจะอ่าอยากจะใช้นะคะ cool time ก็ได้เช่นกันเนาะแต่ว่าพยายามดูนะคะว่าน้องยืนได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าน้องยืนไม่ได้ก็ใช้เป็นลดความเสียหายได้นะคะ ขอเซฟก็กังวลกลัวน้องจะยืนไม่ไหวเนาะเซฟก็เลยใช้เป็นแบบนี้แทนนะคะ เป็นลดความเสียหายเนาะ โอเคค่ะนะคะอ่าต่อมาค่ะ ลูกกระจอกเยอะทำไงนะคะสาบเป็นโดนัทเสร็จปุ๊บแล้วชีน้ำแข็งแช่นะคะ แต่ว่ามันควรจะต้องมีจอมโจรคุณธรรมเนาะทุกคน เพราะจอมโจรเนี่ยนะคะ มันจะช่วยนะคะ damage ธาตุเนี่ยแรงขึ้นมากๆ ส่วนมะม่วงนะคะ จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็แปะอ่าเขาเรียกไงเหมือน debuff นะคะ เพิ่มความเสียหายไปทำไมถึงไม่ใช้ เอแคแทนมะม่วง เซฟเราแล้วทุกคน เอแคมันมันช้ากว่ามะม่วงนะคะ แล้วก็อ่าเหมือนเราเนี่ยไม่ต้องแปะทับซ้อนกันประมาณ สี่ ครั้งเนาะเราแค่แปะ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมะม่วงมันออก skill ไวกว่าเนาะมันไม่ได้ลีลาเยอะแบบ เอแคนะคะเซฟก็เลยใช้เป็นมะม่วง อ่านะคะพอ wave สุดท้ายปุ๊บเนี่ยเราใช้ทีมแรกไปสัก สองสาม ตัวก่อนแบบให้จ่าย skill สองสาม ตัวก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเป็นทีมที่สองก็ได้นะคะ มันแค่ยืนไหวในกระสุนของตัวก๊อปปิ้นนะคะนี่ นะคะแค่นั้นเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาตีตัวของแคมูเร่กับตัวของลินเซอร์ก่อนนะคะ ต้องดูด้วยเนาะว่านะคะเอ่อฟินองเซีย buff ให้กับใครเนาะแต่ว่าถ้าเราทำโจมตีแค่ตัวเดียวเป็นแบบแคมูเร่เนี่ยอย่างน้อยมันก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลง buff ไปที่ใครแล้วนะคะ ให้ดูตรงนี้ด้วยอ่านะคะไม่งั้นเนี่ย buff ผ้าคลุมนะคะ ถ้าลงผิดตัวเนี่ยอาจจะทำให้เราจบช้าลงนะคะ หรือ buff จากฟินองเซีย buff ให้ผิดตัวก็จะทำให้เราจบช้าลงค่ะ อ่าโอเค ซึ่งตรงนี้นะคะเซฟ adapt มาจากไกด์ของทางเอ่อผู้พูลินมั้งนะคะ ถ้าเซฟจำไม่ผิดแบบเห็นผ่านๆมา แล้วก็เอามา adapt ในส่วนของตัวโดนัทที่รู้สึกว่าเซฟใช้เฟตูชิเน่แล้วเนี่ย ไม่ผ่านสักทีนะคะ เซฟจบ wave หลังๆไม่ได้ โอเค เห็นไกด์มา อ่ะ โดนัทน่าสนใจก็ลองใช้ดู ทุกคนดูนะ โดนัทยังเลเวลแค่ เจ็ดสิบห้า อยู่เลย เออ ไม่ได้อัพเลเวลอะไรเพิ่มเลยนะ เจ็ดสิบห้า เองทุกคนนะคะ ก็ยังสามารถเล่นได้นะ คือโดนัทเนี่ย อารมณ์แบบว่ามาช่วยแท้งนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เน้นในส่วนของการสาบให้เป็นโดนัท แล้วก็ลดพลังป้องกัน แค่นั้นเลยนะคะ นี่คือ point ของโดนัทเนาะ เพราะว่าใช้เฟตูชิเน่แล้วโอเค มันยืนได้มากกว่าก็จริงนะคะ แต่บางจังหวะที่เราจะต้อง เขาเรียกไงอะสาบให้มันเป็นโดนัทเพื่อที่จะให้สามวินั้นเนี่ยมันไม่โจมตีนะคะ ตัว damage เราเนาะนะคะ ซึ่งเฟตูชิเน่อ่ะมันมีย่อยยกก็จริงนะคะ แต่ยังไงเนี่ย damage มันก็ยังมาเล็ดลอดมาถึงตัวสุดท้ายอยู่ได้เนาะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดนัทโอเคมันดีตรง point นี้นะคะ จากที่ลองลงแล้วเนาะแล้วก็ ตัวของ Snapdragon ก็เป็นอ่า Rockstar นะคะ หรือเป็นตัว heal ตัวอื่นก็ได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ทีมสองนะคะ ตัวที่เซฟรู้สึกว่าใช้แล้วดีมากๆช่วยแทงก็คือตัวของอาเยติน้ำแข็งย้อยนะคะลินเซอร์เนี่ยถือว่าช่วยเพิ่มนะคะประสิทธิภาพการทำ damage ของแคมูเร่ได้ดีมากๆนะคะ ตัวแบบเพิ่ม damage ธาตุเนาะตรงนี้แล้วก็เพิ่มอัตรา cri ได้ได้อีกความเสียหาย cri อีกนะคะ ค่อนข้างดีแล้วก็ผนวกกับตัวของอันนี้แหละเนาะน้องชูครีมก็ให้ cri เราเหมือนกันนะคะอ่านี่ นะคะบิสกิตที่เซฟใช้นะคะ ก็มันจะมี ค่า status หน้าหลังเนาะที่ใช้นะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูว่าเออบิสกิตนะคะเป็นประมาณไหนเนาะก็ไม่ได้ใช้ลดความเสียหายเลยนะคะสำหรับแคมูเล่ก็คือเน้นโจมตีนะคะแต่ท็อปปิ้งเนี่ยก็จะมีออฟลองลดความเสียหายนะ เพราะว่าจะเห็นไหมคะว่า wave สุดท้ายที่เป็นปืนแปะก๊วยเนี่ยตรงนั้นนะคะ หรือตรงก๊อบบินตรงนั้นน่ะมันจะโจมตีใส่แคมูเล่กับตัวของลินเซอร์ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยออฟลองลดความเสียหายนะคะ ก็จะต้องเข้ามาด้วย ชูครีมเซฟทำลดความเสียหายออฟลองไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ่อมันจะมี wave ที่เป็น แวมไพร์นั่นแหละเนาะบางทีมันกัด ชูครีมเซฟตายเลยนะคะ อ่าส่วนตัวของฟินองเซียทำไมไม่ใช้ cool time ล้วนเนาะเพราะว่าเอ่ออยากจะให้อึดจริงๆนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเสี่ยงกับการโดน damage เยอะ อันนี้คือจะเป็นทีมสำรองนะคะ เวลาเจอกับ wave ที่เป็นแวมไพร์นะคะ ที่มันเป็นธาตุน้ำเซฟก็จะบิวทีมธาตุน้ำแล้วก็ตัวของตาแตงที่มันทำ damage ค่อนข้างแรงขึ้นมานิดหนึ่งเนาะนะคะ หรือตัวใดๆที่ทำ damage ได้เนี่ยแหละเออ สำรองไว้กรณีที่ wave แวมไพร์เนี่ยสู้ไม่ไหวจริงๆ ก็จะเอาทีมสามเนี่ยยัดเข้าไปก่อน แล้วค่อยกลับมาเป็นทีมที่สองของเรานะคะ ตรงสองของ artifact ตรงนี้ก็นะคะอัพตัวของธาตุแสงเนี่ยตันเลยทุกคน แล้วก็มาอัพน้ำแข็งนะคะ เรื่อยๆเลยเซฟก็เนี่ยแหละค่ะ ยี่สิบ บวกถึงจะผ่านอยู่นะทุกคนนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้างเปลี่ยนท็อปปิ้งเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ลอง test บ่อยๆเลยว่าเออตัวไหนเนี่ยที่มัน work แล้วก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะที่นำมาใช้นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปลาก่อนนะคะ ไปลา <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงกันเยอะๆด้วยนะทุกคนนะคะ ต่อให้ไม่จบ ยี่สิบ wave แต่ลงให้มันได้สักหน่อยอะทุกคนมันจะได้มีแต้มให้กับเรานะคะ มันจะดีมากๆเลยเนาะแต้มแค่นิดเดียวนะคะ อาจจะขึ้นมา Elite สอง Elite หนึ่ง หรือ Grand สาม ได้เลยนะคะ แนะนำว่าให้มาลงกันเยอะๆค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย